สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ P-Man วันนี้แล้วก็อยู่กันกับแมป Rider Defender นะครับ ก็เป็นแมปแนว Kamen Rider วางป้อมกันฐานนะครับ ก็ ผมก็ได้เล่นแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมได้เล่นในช่วงที่แมปเขาได้ทำการรีล็อบบี้นะครับ ก็ล็อบบี้ใหม่ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าล็อบบี้นี้ ได้ reference มาจากอะไรนะครับ เพราะผมไม่แน่ใจหรือว่าเป็นลังกิกกี้หรือเปล่าครับผมไม่รู้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ลงด่านนะครับ ผมว่าทำมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ และตรงนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับ ใจแก่นพลังงานหรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเซนโตะนะครับ นักวิทยาศาสตร์บ้าคลั่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่อีโวนะครับ ยังใช้ไม่ได้นะครับ แล้วตรงนี้มีอะไรไม่รู้นะครับ เหมือนเขากำลังเล่นบัดดี้ไฟอยู่เลยอะ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ summon นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผม summon ให้ดู โอ้เกลือนะครับ ตรงนี้ก็มีที่ใส่โค้ดนะครับ โค้ดมีอยู่โค้ดเดียวนะ ผมใส่ไปแล้วนะครับ ก็ เรามาเริ่มรีวิวตัวกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผมสุ่มได้ตัว legend อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือคูกะ Dragon Form นะครับ ก็เป็น ร่างฟอร์มของมาไรเดอร์คูกะนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเอาละครับ ตอนนี้ผมได้ทำการนั่งรถไฟของเดนไรเดอร์นะครับ ได้มาโผล่ที่ ยุคสมัยของคูกะเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็ ทางนี้น่าจะเป็นทางออกของ monster นะครับ อู้ อีอย่างนี้ เหมือนจะ bug นะครับ มาแล้ว ปุ๊บ รีบกด ปุ๊บ มาแล้วนะครับ วางตัว หุย หุยโคตรเท่ ชึบ หุย โคตรสวยเลยนะครับ เอฟเฟกต์เนี่ย อันนี้ก็เป็นคุกะร่าง Dragon Form นะครับ โอ้โหพูดไม่รู้กี่รอบนะครับ แล้วผมก็ไม่แน่ใจด้วยนะว่านี่เป็นร่าง Rising Dragon หรือเปล่านะครับ แต่เหมือนจะไม่ใช่นะ เพราะมันไม่มีสีทองทองที่อกอะ แล้วก็ ค่อนข้างยากเลยเนี่ย จะมาล้มอนิเมะแวนการ์ด หุย หุยเจ็บจังเลย แล้วก็มาอัปเกรดกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกก็ กดไม่ติด ขั้นแรกไม่มีบอกด้วย อัพไปเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกเพิ่ม damage มา75โอ้โห ให้ตายเถอะ ดังนั้นก็ skip แล้ว ยังไหวอยู่ อ้าวจ้าจ้าจ้าเพราะด้านหลังคนวางกันอีกตัวเนี่ย เจ้าไป dragon นี่มันวางได้กี่ตัวกัน ตอนนี้ก็วางอยู่ที่3ตัวนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นนี้นะครับเพิ่ม หุย เห็น speed นะครับ ตี2วิระยะ10 damage 125นะครับ รอขั้นต่อไปนะครับ
ต่อไปกันเลยดีกว่า
จะเปลี่ยนท่านะครับ ปั๊บ หุย ฟู AOE ชูหุย หุยโคตรเท่ สุดยอดเลยอะ ร่าง dragon เท่ขนาดนี้ร่าง mighty จะเท่ขนาดไหนนะครับเนี่ยอีโวแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะมีสายฟ้าช็อตด้วยอ่ะ ผมก็ไม่เคยดูคูกะนะครับ เพราะว่าพอผมจะดูมันก็ มันภาพมันแตกนะครับ เสียงมันแตกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับในฟิกเซอร์หรือเปล่า แล้วก็อัพต่อไปนะครับขั้นสุดท้ายนะครับ ก็ตายแล้วนะครับคูกะอ๋อผมเห็นแล้วมันอยู่ด้านบนนี้ คูกะ damage 650เวลาการโจมตี7วิแล้วก็ระยะ25นะครับ โอ้ ผมว่า dragon form เก่งขนาดนี้ mighty จะขนาดไหนนี่แค่ legend นะเนี่ย จะไปพวก monster พวกนี้มันคืออะไร เขาเรียกว่าอะไรนะกุลันเกีย ผมไม่แน่ใจนะเพราะผม <laughs> ไม่ใช่แฟนคูกะ แต่ผมชอบดีไซน์นะมันดูเรียบง่ายดีมันแบบมันเท่อะมัน อย่างเช่นร่าง ultimate อะมันแบบมันดำดำเดียวผมชอบมากเลยมันดำมันเท่มันเกาะมันมีลายแตกอะไรอย่างงี้ เฮ้ย มัน slow mon หรือเปล่าครับเมื่อกี้ผมคิดเองหรือเปล่า เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมัน slow mon เลยอะ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ เฮ้ย สโลมอนจริงด้วย เออ ใช่ครับ คุกะร่าง Dragon Form นะครับ สามารถสโลมอนได้นะครับ โห สมแล้วที่เป็นพระเอกไอ้มดแดง ไอ้มดแดงคูกะ โอ้โห ครับ มารอดูหน้าบอสกันดีกว่า หุยบอสมาแล้วนะครับ บอสแมงมุม กาลูลุ ผมไม่รู้ชื่อมันนะครับ มันมีชื่อหรือเปล่า กูลอตกิแมงมุม อุ้ย ไหวไหมเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้ว สโลตา ชนะแล้วนะครับ อ้าว เอ้า จากทั้งหมดที่ผมเล่นมานะครับ ผมก็พอเข้าใจนะครับ เพราะแมปยังทำไม่เสร็จนะครับ ดังนั้นก็ผมก็รอเล่นตอนแมปเสร็จเลยนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ แมปคนไทยนะครับ ตอนแมปเปิดนะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ